สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สกุลสกุลเด้อสบายดีอยู่สีสว่างใต้เนาะมื้อนี้ พาน้องดำมางัดอันเฟอพี่น้องเอ้ย
นี่เปล่าลุง
นางอยากกินเผอ
หาแค่มันจะได้จับ เอาเสร็จรอด
เส้นร่อนแบบใดวะ
เสร็จน้อยอีกเด้
เออกินอยู่นี่เลยเฮ้ยเอ้ย เส้นยางบอกเพิ่น
เสร็จเพลิน
ซื้อกุ้งมาให้แม่มาให้น้องมินี่ก็มันจะว่าเมื่อปะจัก
บ่ทันเด้อ
มันสิเมื่อยบ่มินี่นะขายังไงเนี่ยเฮ้ย อืม
เอาขวดแปดเด้อ
อุ้ยมีวันเย็นนะมันเป็นพ่อย อือ เออ เห็นแต่เจแสดงมันซื้อเมื่อตอนวันเย็นนะ เอ็มหลอกเอ็มลอยเครื่องเดิมพี่น้องเอ้ย มีค่ากระโสดด้วยพี่น้อง จะโสดบ่โสดแล้ววันทั้งทั้งเสี่ยวทั้งนี่ว่าโสดแล้ว
สบายดีพี่น้องโสดแล้ว
โสดพี่น้องเอ้ย ห่านเก่าห่านเดิมน้องดำเฮา เธอบอกขอสบายเธอว่าจะมางัดฮ้อนๆมาสั่น ต่อต้านโควิด
ไม่เจ็บเจ้าเจ็บคอ
ยังเศร้าเจ็บคอโอ้นะ ลูกหลานไปใส่เบิร์ดเลยเอ้า ก็ได้ลูกหลานไปใส่เบิร์ดไปอยู่ข้างใน จะกินน้ำเย็นเจ็บคอ เครื่องปรุงเฟอบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยพริกผงน้ำตาล ซอสอันนี้
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ ขั้นว่าขั้นว่าวัดบ่ต้องกินน้ำนั่นมั้ง เนาะ เจ็บคอ เธอบ่ค่อยสบายน้องดำจะว่าติดหวัดจังน้องบ่เรื่องใดบ่ฮู้
กระปุ้งใส่ร้าย
หึ
กระปุ้งใส่ร้าย
บัดเมื่อก็จะซื้อวันเย็น ไปให้เด็กๆ แซ่บอยู่ได้มื้อนั้นเธอซื้อเมื่อเจ๊แสดก มีค่าก็อย่าถ่าย YouTube หรือไปจักเลย
ถ่ายอยู่ตอนมีเงินถ่าย
อืมซาลาวซาแนลพี่น้องเอ้ยซ่องเพิ่นกันนะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เพิ่นแหน่ มันก็บ่ค่อยได้มาดอก ส่วนน้องมอดมาเพิ่นบ่มาบ่อยาก
ไฟอันนี้ ไฟอันนี้
อืมน้องดำปรุง สดเยอะเป็นตาแซ่บใช่ปะ
เอาสุดเดียวนี้
เพิ่นกินผู้เดียว อืมใส่น้ำปลาอีกอุ้ยหูจักปรุงนะเฮ้ยเออน้ำตาลนี่บ่ใส่บ่ เออซิมกันเด้อใส่น้ำปลานะว่าสั่นไม่ค่ะวะ
บกเลยเลยนะบก
อืมฮอกอันนี้นะ ใส่น้ำตาลน้ำน้อยหนึ่งบักหล่า น้องมอสน้ำบ่มาดอกบ่อยากว่าสั่นเออแล้วแต่มึงวะ อย่าใส่เผ็ดเด้อว่าบ่กินเผ็ด
แล้ว
แล้วเราก็งัด ปาโถ จะกินหมดไหมคะ
แจ่วเบิด แจ่วข้างนั้นเด้อลูกมันบ่พอ
เธอกินพ่อแหละเธอบ่ค่อยเผ็ดปานใด
พอดีแสบ
แซ่บน้องดำมาห้านี่แซ่บ ไปเผาน้องลายน้องกันเขาโรงพยาบาลเด้ จนหยอดมอกันนะ
ไปเป็นหยัง
บักบักยังก็ห้ามบ่สบายนะ
นิ่ม
บักนิ่ม
น้องคนนะผู้น้อยนะ
อืม อืมบักกี่เจอหน่อยเด้ นอนมาแหละบ่
กินน้ำก่อนกินเบอร์กินน้ำบ่เย็นนะ
มีใส่น้ำบ่เย็นมีบ่
ถ้าไปเสียเนี่ย
มีใส่เฮ้ยมีอยู่น้ำบ่เย็นนะเฮ้ยหน่อย
ตัวในตู้นะที่เฮาของในกับบ้านเย็น ในเข้มแคมขังเครื่องเรือน
ผู้ใดแวะมาทางที่สว่างใต้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ลายตายดี
สาวลาวซาแนลฮะ
ลายตา
ลาตา
บ่สบาย
อืม
ก็เต็มเต็ม
อ๋อ กินสิได้มีแฮง
หนังอยู่หลังกล่องนะคะ
อืม
จะกินเบิร์ดได้บ่
ห่วย กินเบิดเด้อเฮ้ยเอ๋ย
สิไปเล่นน้ำกับบ่พอได้ไป
อืม เนี่ยพังนะใส่เนาะ เฮาเนาะกินบุกเป็นเฮาก็กะปีเนาะเออ ทำไมอีมินเพิ่นมักได้
เหมือนหรือเปล่า
หึ
เหมือน
ห่วย
เอา
กินไปกินมาผัดบ่เบิด
สบายใจ
พี่น้องเอ้ยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวพาว่า กินบ่ได้ว่าสันตาลาย พามาหาหมอเลยนี่นะ เออ พาเธอมาหาหมอพี่น้องเอ้ยแม่น้องเต้กำลังจัดยาให้ แล้วมันขาด
วินเมื่อย
เป็นวิน มันไอกลางคืนมันบ่ได้นอนบัดนี้
เขาบ่ได้เขาเที่ยงบ่ได้กินอีก
อืม สิโทรให้พรมาเอานั่นแหละ นำหน่อยเอ้ย อยากมาเป็นลูกแพทย์บ่
อาจารย์ผมกินเลย
แม่น้องกระเตจัดยาให้แล้วพี่น้องเอ้ย กินเพิ่ให้ก็ได้ซองคำเพราะว่าตาลาย เออ มันไอมันบ่ได้นอนมันมันตาลายพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนบ่เพียงพอ
เอาพอเพียงพอ
ผัดบ่ได้กินข้าวอีก
อืม
เราปวดแต่กิน
สุขศาลา แค่นี้แต่ว่าทางกันไปกินเพอนะมันกันกับมัน ห้องหมอน้อยห้องนั้นกันติดติดทางเนาะ
แปะกัน
<laughs> แปะกันพี่น้องเอ้ย ก็บ่ไกลกันไปกับหลานเพอก็ได้ ก็เลยว่าจะซื้อหวานเย็นมากินหวาน ดำหน่อยตาลายเวียนหนา คล้ายๆว่าห้องหิวข้าวนะเฮ้ยง่วงนอนเนาะ มันเปื่อยแล้วบ่ห้ามยาเนาะ หึ มันผดบ่ อืมมากับตัวใหญ่เนาะ
มันเจ็บแต่หัว
เจ็บ
เจ็บแต่หัว
อืม กินเพอก็ถั่วละสิบพันถ้าก็ได้สดคำเดียว
อืม
มีจะแซ่บไปได้เพอก็ได้
อืม
มาฮอนเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยมานอนอยู่เที่ยงพักผ่อนบัดนี้ แม่น้องมันนี่มาเลี้ยงไก่บ่เนาะนะ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่แต่ซองค่ำเฮ้ยแบบตาลายว่าซั่น พามาหาหมอ โอ้ย เออ ตั้งกินเตี๋ยวตั้งหาหมอพี่น้องก็ตกใจ เป็นทำดีขึ้นเยอะ ฮะ เป็นอะไร บอกป้าลุงดูดีขึ้นหรือยัง บอก เศร้าเลย เศร้าเลยพี่น้องเลย มันมันไอมันบ่ได้นอนเมื่อคืนบัดนี้มัน
สวัสดีพี่น้อง
เขาเขาเที่ยงบ่ได้ จะกินจะค่ำบ่ได้กินหรือได้ไหนแล้ว อืม แล้วมันหนามืดมันมอว่ะแม่น้องอาเต้ว่ะ แม่น้องเต้ก็เลยจัดยาแก้ไอให้ เศร้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะตามืดนะ ฮะเมื่อยเด้ เมื่อยเด้ค่ะ เมื่อยก็เศร้าแล้ว โอ้ยว่าสิให้หมองาดกระเจียวคักๆว่ะพี่น้องเอ้ย มีปลาหมึกนำ ซีนหมูแน่ถั่วละสิบพันมาได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวนะกะ อย่าลานตาย อ้าวสะทงให้มาสะทงให้มา
ยอมแล้ว
อืม สะทงให้สะทงให้บอกเสี่ยว ไปหาหมอว่ะมากับหมอกับแพทย์ว่าเป็นอะไร มึงบ่ได้นอนบ่มาคืนนอนเดึกบ่ได้ไอมันไอน้ำนอน มันนอนบ่เต็มอิ่มบาดนี้ มันตาลายพี่น้องเอ้ยโอ้ย แต่มันขาด พักผ่อนก่อน เดี๋ยวให้สาวจ่อยมาส่งมัน เศร้าเลยหมอวะ โอ้ย ไก่น้อยห้องกับพี่น้องเอ้ยเซลสะอยู่หิว โอ้ ตำหมักงิ้วเนาะโอ้ งานอยู่เฮือนก็มี บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ปีนี้โพดพ่อดอกม่วงเด้อ ต้นลุ่มต้นเทิงมะม่วงซ้ำเฮ็ดมะม่วงแผ่นปีนี้นะผู้หมากเฮ็ด ยังไม่มีปลาแดกกินอยู่พี่น้อง <laughs> ผู้นักกินนะนะ ห่วย กีฬาบ่ได้นี่นะ เออเขาเจ้าเตะบอล บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ
ไม่อาม
ไปในมอนอนพักผ่อนหมอว่าแม่น้องเต้ว่า กินแล้วกินยาแล้วพักผ่อนเด้อเมื่อนี่ว่าซั่นแม่เต้ว่า พักผ่อน ห้างโฮมไล่ไปเผาน้องอยู่โรงพยาบาลลายมือนะบ่จักบ่หาบ่ มึงน่ะรับไปนอนอยู่อยู่นอนในห้องหมอน่ะ นกดำ ไปเผาน้องไล่ขึ้นมาพักผ่อนหน่อย ไปเลยพี่น้องยินดีเพียงเมื่อสักครู่สักคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีเกลือเป็ดเกลือไก่กับพี่น้องเอ้ย ไปเลยจ้า